แก้มใสใสเกษตรตัวน้อยเดินตามให้พอเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแก้มด้วยนะคะ เข้ากันแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ วันนี้เข้ากับมาพบกันในเรื่องเกี่ยว ของหมูป่าของภาวิดาฟาร์มอีกเป็นเคยเด้อจ้าเนี่ยน้องแก้มก็สิบอกว่าภาวิดาฟาร์มเด้อจ้าสิเฮ็ดคอกอยู่สองคอกคอกหนึ่งเป็นคอกปล่อยแบบดิน และอีกคอกหนึ่งเป็นคอกปูนเด้อจ้าน้องแก้มเฮ็ดมาจากไม้แล้วก็อิฐเด้อจ้าน้องแก้มก็สิพาไปเมืองว่าคอกดินเป็นจังไดคอกปูนเป็นจังไดเด้อจ้าเดี๋ยวน้องแก้มสิมีสามแบบ จะสิมีคอกปล่อย คอกขังคอกปล่อยแล้วก็คอกขังสองอย่างพร้อมกันเด้อจ้านี่คือคอกขังแก้มก็สิเฮ็ด2 เมตรคูณ2 เมตรบ่ยาวเท่าใดเด้อจ้าซ้ำนี้เด้อจ้าหมูออกก็บ่ได้นอกจากน้องแก้มก็สิเปิดประตูหม้องนี้เด้อจ้าเพื่อที่หมูจะได้ออกมาผสมพันธุ์หรือจังใดเด้อจ้า นี่คือคอกแบบง่ายๆของน้องแก้มมีหยังน้องแก้มเอามาตอกใส่เบิด จาก2 มื้อที่แล้วน้องแก้มบ่ได้ เฮ็ดคลิปการเฮ็ดคอกหมูให้นี่พ่อน้องแก้มก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยก็สิใส่ไม้ยูคาไปตัดมาจากหน้าเจ้าของ ส่วนไม้เศษแบบนี้ก็สิเอามาจาก การที่เขาเฮ็ดเฮือนหรือเศษไม้เฮ็ดเฮือนเด้อจ้าแล้วน้องแก้มไม้แบบพวกแบบนี้เด้อจ้าเป็นเศษไม้มาจากตามในท้องถิ่นของภาวิดาฟาร์มเด้อจ้าอันนี้ก็คือสีลวดเหล็กเอาไว้ป้องกันเด้อจ้าเพื่อที่เวลาคนมาเมืองหมูของภาวิดาฟาร์มก็จะ บ่ได้ถูกหมูกัดเด้อจ้ะส่วนตัวนี้เด้อจ้ะเอาไว้ให้ไก่อยู่นั่นเด้อจ้ะส่วนนั่น กระต่ายสีดำ นั่นเด้อจ้ะกระต่ายสีดำเอาไว้ให้แม่ไก่เด้อจ้ะฟักไข่ไข่มาอยู่นี่แล้วก็ไข่อยู่หม่องนี้สุดท้ายหมูก็มาลักกินไข่ของพ่อเหมือนเดิมเด้อจ้ะของไผ่ธิดาฟาร์มก็สินี่เด้อจ้ะคอกปล่อยแบบดินเด้อจ้ะเอาไว้ให้หมู ขี่เด้อจ้ะมันก็สิไหลลงไปกับดินเลย ถ้าเป็นคอกปูนเด้อจ้ะขี้ของหมูก็เสียสามารถเอาไว้เฮ็ดปุ๋ยทำนาได้เด้อจ้ะส่วนนี้คือกระบะใส่อาหารของน้องแก้ม อันนี้คือถังกะสีที่น้องไปแล้วพ่อขอบปูนบ่ได้อยู่ครึ่งของพระวิดาฟาร์มมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของพระวิดาฟาร์มอันนี้ก็สิบอกแนะนำซื่อๆว่าห้ามเป็นคอกปูน จะสิมีกิน แล้วก็สิมีอุจจาระของน้องหรือขี้นั่นเอง แล้วก็ไม่ก็สิสามารถเฮ็ดปุ๋ยได้บอกกันนั่นคือขี้ของน้องหมูแล้วก็ลูกหมู มันก็ออกไปเล่นน้ำเด้อจ้ะ ถ้าเป็นคอกดินขี้หมูมันก็สิเป็นจั่งซั้นมันก็สิย่อยสลายไปกับดินเลยเด้อจ้ะแล้วก็ถ้าเป็นคอกดินสิบ่มีกลิ่นถ้าเป็นคอกปูนมันก็สิมีกลิ่นแต่ใส่คอก ดินสิประหยัดกว่าคอกปูนเด้อจ้าแล้วก็ถ้าน้องแก้ม สามารถเฮ็ดคอกปูนมันก็สิต้นทุนหลายหน่อยแต่มันสามารถเอาไว้เฮ็ดปุ๋ยได้จ้าเดี๋ยวตอนนั้นน้องหมูติดอยู่หันเดี๋ยวน้องแก้มก็สิไปซอยน้องหมูกันเด้อจ้าตามมาจ้า น้องหมูของน้องแก้มกำลังสิออกลูกเดี๋ยวเราถามมาลุ้นกันว่า น้องหมูของน้องแก้มสิได้ลูกจักโตตอนนี้นมของน้องหมูก็ใหญ่ขึ้นแล้วเด้อจ้าเดี๋ยวน้องแก้มก็สิท่านผู้ชมลุ้นว่า นมของน้องหมูโอ้นมของน้องหมูสัตว์ ลูกของน้องหมู สิได้ลูกจักโตเด้อจ้าแม่นี่น้องแก้มบ่ขายน้องแก้มเอาไว้เป็นแม่พันธุ์เด้อจ้าเมืองคอกเกิงขังเกิงปล่อยคอกนี่น้องแก้มเอาไว้ผสมพันธุ์หลังจากคลิปหน้าที่น้องแก้มได้แนะนำแถวตันตอนนี้น้องแก้มก็ได้ขายออกไปจากพระวิดาฟาร์มในหมู่บ้านแล้วเด้อจ้าเพราะมันออกคอกดูแห้งบ่ทนสิไลเด้อจ้าเดี๋ยวน้องแก้มก็สิข้าไปมึงคอกอยู่หันเด้อจ้าเดี๋ยวน้องแก้มสิข้าไปมึงเดินตาม แก้มก็สิบ่ได้ถ่ายคลิปฟางมาให้มึงตอนที่น้องหมูกินฟางเดี๋ยวสิเอาไว้คลิปหน้าเด้อจ้าเดี๋ยวน้องแก้มก็สิพาไปมึงคอกข้างล่างเด้อจ้านั่นคือบรรยากาศของคอกหมูของพระวิดาฟาร์มนี่เด้อจ้าคือคอกหมูข้างล่างของพระวิดาฟาร์ม แล้วก็นี่คือสาของพระวิดาฟาร์มตรงนั้นเด้อจ้าที่แขวตันหมูโตที่น้องแก้มขายไปไปเล่นน้ำเด้อจ้าน้องแก้มกาสีผ้าไปเมืองคอกข้างล่างกันเลยเด้อจ้าตามมาจ้า นี่เด้อจ้าคือบรรยากาศนี่ก็คือต้นบักพร้าวนี่เด้อจ้าผักตบตอนนั้นที่น้องแก้มเก็บไปให้หมูนี่เด้อจ้าคือต้นบักม่วงมีอยู่ข้างเบิดเก่าหน่วยเด้อจ้า เนี่ยน้องแก้มก็สิข้าไปเมืองเลยนี่คือต้นสมเด้อจ้านี่ ลูกสีเหลืองๆเด้อจ้ากำลังสุก นะสิข้าไปเมืองกันเลยเด้อจ้า ก็ถึงแล้วเด้อจ้าอันนี้น้องแก้มก็เพิ่งให้ข้าวหมูน้องของน้องหมูไปแล้วหลังจากที่น้องแก้มปิดเทอมบ่ได้เฮ็ดหยังก็สิไปเอาน้ำมันแล้วก็ไปซื้อหมูจากข้างนอกมาเด้อจ้า แล้วก็สิซอยพ่อกับแม่ต่อคอกหมูเด้อจ้า นี่เด้อจ้าคือคอกที่เอาไว้ผสมพันธุ์เกิงปล่อยเกิงขังอันนี้ก็สิมีปูนน้ำเด้อจ้านี่เด้อจ้า เวลาเกิงปล่อยเกิงขังเกิงปล่อยเกิงขังคือหยังนั่นคือตรงขังนี่คือตรงปล่อยเด้อจ้า น้องแก้มหลังจากที่ผสมพันธุ์จากหมูไปแล้วจากน้องแก้มอยู่นี่ว่างเปล่าเหลือแต่หมูแม่บ่จักโตก็คือได้ผสมพันธุ์ไปแล้วแล้วก็เขา กลับเขาเฮือนของเจ้าของไปแล้วเด้อจ้าแม่น้องแก้มก็สิเข้าไปเมืองบรรยากาศเด้อจ้า นี่คือแม่หมูของน้องแก้มที่เขาผสมพันธุ์เรียบร้อยเขาไปในหันแล้วเด้อจ้า แม่นี่ก็สิอยู่ในคอกเครื่องปล่อยเครื่องขังแบบแต่น้องแก้มออกเล็กมังหันไว้ คอกปูนถ้าน้องหมูมีขี้จังสีหรืออูจังสีเด้อจ้าก็สิแนะนำให้เอา แกลบเด้อจ้าหรืออย่างสักอย่างหนึ่งมาใส่ไว้เพื่อที่จะเอาไว้ให้มันหลายคืนแล้วก็สิเฮ็ดบ่ให้มีทรงกลิ่นเหม็นเดี๋ยวน้องแก้มก็สิข้าเมืองบรรยากาศรอบๆของคอกไปเด้อจ้านี่คือน้องขาวของน้องแก้มเด้อจ้ามันจะสียานๆเนี่ยเด้อจ้า นี่เห็นวันนี้น้องแก้มไปแล้วยานน้องแก้มเด้อจ้าส่วนแม่นี่กำลังท้องเด้อจ้า นี่กำลังท้องส่วนแม่นี่ออกไปแล้วนี่เด้อจ้าคือลูก มันจะสีดูแน่เด้อจ้าแม่นี่ ได้ อยากสีดูแน่คือจังแม่นี่ดูแห้งเด้อจ้าน้องแก้มเขาใกล้บ่ได้เวลาน้องแก้มสิจับลูกขายน้องแก้มก็ต้องมีโตซอยเด้อจ้าคือจังแม่น่ะทุนของน้องแก้มหลายแต่อาจสิบ่ได้ปุ๋ยคือจังคอกปูนถ้าทุกคนอยากได้คอกปุ๋ยบ่อยากไปซื้อขี้ไก่จังซี่เด้อจ้าน้องแก้มก็ให้แนะนำเฮ็ดคอกปูนอยู่จักคอกสองคอกแล้วก็ควรให้น้องหมูกินข้าวที่ดีกำลังเริ่มเฮ็ดคอกหมูน้องแก้มก็ขอแนะนำว่าให้เฮ็ดคอกดินไปก่อนเพื่อที่จะ ประหยัดต้นทุนหรือทุกคนอยากได้ขี้หมูก็ให้เฮ็ดคอกดินไปก่อนเพราะสิได้ประหยัดต้นทุนล่ะให้แม่หมูพ่อหมูผสมพันธุ์กันแล้วก็สิได้ลูกห้ามเฮ็ดเป็นคอกปูนเพื่อที่จะได้อันนั้นเด้อจ้านี่คือแม่หมูเหลืออยู่ตัวเดียวเด้อจ้าเดี๋ยวจักหน่อยน้องแก้มก็สิเอาเขาคอกแล้วแต่มื้อนี้น้องแก้มบ่ว่างเด้อจ้านี่เด้อจ้าคือขี้หมูที่แบบ อันนั้นแล้ว อยู่ในดินเด้อจ้าน้องแก้มก็สิบ่ได้เฮ็ดหยังก็ปล่อยเป็นธรรมชาติเพื่อที่จะได้ไหลไปอยู่ในต้นผักพืชพันธุ์ของน้องแก้มเอาไว้ไม่ให้หมูกินอีกเด้อจ้านี่คือพืชพันธุ์ผักของน้องแก้มน้องแก้มหด บางมือเด้อจ้าที่น้ำก็ได้กินเด้อจ้าผักของน้องแก้ม ตอนนี้น้องแก้มกะสิมีบอกว่าถ้าเฮาสิเริ่มเฮ็ดเด้อจ้ะน้องแก้มขอแนะนำเป็นคอกดินน้องแก้มขอย้ำอีกครั้งนะจ๊ะแนะนำเป็นคอกดินหลังจากที่เฮาเฮ็ดคอกดินไปแล้วเฮาก็หาเศษไม้เศษหยังตามบ้านเฮาบ่ต้องไปซื้อเขาเด้อจ้ะเพื่อที่เฮาสิได้ประหยัดต้นทุนไปก่อนหรือผู้ใดบ่มีเศษไม้น้องแก้มก็สิแนะนำเป็นลวดตาข่ายแบบนี้ก็ได้เด้อจ้ะไผมีเศษไม้ก็เอามาตอกเป็นแบบนี้แน่ก็ได้ หรือไผมีปูนมีอิฐที่เหลือก็เอามาก่อขึ้นได้เหมือนกับตัวนั้นเด้อจ้ะคือเศษอิฐหลังจากที่น้องแก้มเฮ็ดเฮือนน้องแก้มเอามาสร้างต่อเพื่อที่จะเป็นกำไรเด้อจ้ะ แล้วน้องแก้มก็สิขอจบคลิปในมื้อนี้แล้วจ้ะก็อย่าลืม ก็สวัสดีค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแก้มด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วเฮามาเมืองกันว่าน้องแก้มสิเฮ็ดคลิปหยังอีก แล้วก็อย่าลืมตอบคำถามว่า ลูกหมูของน้องแก้มในแม่นี่ มีลูกจักโตเด้อจ้ะ ขอขอบพระคุณค่ะ บาย